อ่านสะกดคำสระอุมีดอสะกด กออุดอ กุด ขออุดอ ขุด คออุดอ คุด งออุดอ งุด จออุดอ จุด ฉออุดอ ฉุด ชออุดอ ชุด ซออุดอ ซุด ดออุดอ ดุด ตออุดอ ตุด ถออุดอ ถุด ทออุดอ ทุด นออุดอ นุด บออุดอ บุด ปออุดอ ปุด ผออุดอ ผุด ฝออุดอ ฝุด พออุดอ พุด ฟออุดอ ฟุด มออุดอ มุด ยออุดอ ยุด รออุดอ รุด ลออุดอ ลุด วออุดอ วุด สออุดอ สุด หออุดอ หุด ออุดอ อุด